นี่คือรถแข่งฟอร์มูล่าวันจาก Yamaha ครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จัก Yamaha จากการที่เป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์รวมถึงทำเจ็ตสกี แต่รู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยลงแข่งฟอร์มูล่าวันด้วย และนี่ก็คือรถแข่งฟอร์มูล่าวันคันจริงของเขาครับ
ย้อนกลับไปช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Yamaha ตัดสินใจก้าวสู่สนามแข่งรถที่โหดที่สุดในโลกของมอเตอร์สปอร์ตที่ไม่ใช่ในฐานะทีมแข่งครับ แต่มาในฐานะผู้พัฒนาเครื่องยนต์ให้กับทีม F วัน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คือการเปิดตัวครั้งแรกด้วยเครื่องยนต์รหัส โอ เอ็กซ์ แปดสิบแปด ติดตั้งในรถแข่งของทีม Zakspeed แม้ผลงานอาจจะยังไม่ดีนัก แต่ Yamaha ก็ไม่ยอมถอย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ยุคปี เก้าสิบ ทาง Yamaha พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่อย่างจริงจัง เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ วี แปด เป็นเครื่องยนต์แบบ วี สิบสอง ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น และต่อมาพัฒนาเป็นเครื่อง วี สิบ เพื่อต่อสู้กับการแข่งขันในยุคทองของฟอร์มูล่าวัน โดยเครื่องยนต์ของ Yamaha เนี่ยถูกใช้โดยหลายทีม อาทิเช่นทีมบราบาม ทีมจอร์แดน ทีมไทเรล และทีมแอโร่ถึงแม้ว่า Yamaha จะไม่เคยคว้าแชมป์จากฟอร์มูล่าวันได้เลย แต่ก็เคยมีโมเมนต์ประวัติศาสตร์ที่แฟนฟอร์มูล่าวันยังจำได้ นั่นคือในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยที่สนามฮังการีกลางปี เดมอนฮิลกับรถแข่งแอโร่ที่ใช้เครื่องยนต์ Yamaha ได้ทิ้งห่างแบบห่างลิบจนเกือบสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์มาได้ แต่สุดท้ายจบอันดับ สอง ใกล้เคียงที่สุดกับคำว่าแชมป์ F วัน ครั้งแรกของ Yamaha ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะล้ำสมัยเช่นโครงสร้าง ห้า วาล์วต่อลูกสูบ แต่ปัญหาหลักก็คือพลังของเครื่องยนต์ยังสู้ค่ายใหญ่ไม่ได้ อีกทั้งทีมที่ใช้มักจะเป็นทีมกลาง ถึงทีมท้ายตารางทำให้มีโอกาสคว้าชัยยาก สุดท้าย Yamaha ได้ถอนตัวจาก F วัน หลังจบฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม้ว่าจะไม่ชนะแต่ประสบการณ์แข่งฟอร์มูล่าวันทำให้ Yamaha ได้ความรู้เทคโนโลยีระดับสูงนำไปต่อยอดสู่เครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์และยานยนต์สมรรถนะสูงของบริษัทในอนาคต